พระรัตนตรัย ประกอบด้วยรัตนะทั้งสามคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะและก็สังฆรัตนะ สามอย่างนี้เป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา และเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกของชาวโลก มนุษยชาติทั้งหมดที่เกิดมา ต่างก็แสวงหาที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดนี้ ผู้ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ที่ใสสว่างอยู่ในกลางกาย ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิต ได้บรรลุเป้าหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิตแล้ว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัยภายในตลอดเวลา การฝึกฝนอบรมใจหยุดนิ่ง เป็นหน้าที่หลักของมวลมนุษยชาติทุกคน เพราะจะนำพาชีวิตไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้น และได้บรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุดนั่นเองนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ในกุตกนิกายอปทานความว่า เอวังอจินติยาพุทธา พุทธธรรมาจินติยา อจินติเยสุปสันนานัง วิปาโกโหติจินติโย พุทธเจ้าทั้งหลายเป็นอจินไตย พระธรรมของพระเจ้าก็เป็นอจินไตย วิบากของเหล่าชนผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า และพระคุณของพระองค์นั้นก็เป็นอจินไตย อานุภาพของพระพุทธเจ้า มีมากเกินกว่าที่ใครจะนึกคิดคาดเดาเอาได้ที่เรียกว่าเป็นอจินไตย คือ เกินกว่าที่จะจินตนาการจะไปถึง แม้จะพยายามตรึกตรอง ก็อาจมีส่วนในความเป็นบ้าได้ เพราะเป็นสิ่งที่ใครมิอาจคำนวณได้ว่า บุญที่เกิดจากการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีปริมาณมากเพียงใด แต่เราจะได้บุญอย่างเกินควรเกินคาด เป็นสิ่งที่อยู่เหนือจินตนาการ เพราะพระพุทธองค์มีอานุภาพไม่มีประมาณ ทรงสมบูรณ์พร้อมทั้งวิชาและจรณะ จะหาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งมนุษย์เทวดาพรหมหรืออรูปพรหมผู้ประเสริฐกว่า หรือเสมอเหมือนกับพระพุทธองค์นั้นย่อมไม่มี การส่งใจระลึกถึงพระพุทธเจ้า และการนึกถึงพระพุทธคุณ เป็นการส่งใจไปในสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ที่จะทำให้เราเป็นผู้ประเสริฐ และหลุดพ้นตามพระองค์ไปด้วย เพราะพระองค์ทรงสมบูรณ์พร้อม ทั้งพระปัญญาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณและพระบริสุทธิคุณ ทรงเป็นเนื้อนาบุญอันเยี่ยมของโลก ใครก็ตามที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธองค์แล้ว ย่อมประสบบุญเป็นอันมาก และชีวิตจะมีแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เหมือนดังเรื่องราวที่หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ ในครั้งพุทธกาล มีพระเถระรูปหนึ่ง ชื่อพระวีตโสกเถระ พระเถระรูปนี้พบชาติในอดีต ท่านเป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ได้สั่งสมบุญกุศลกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาหลายพระองค์ด้วยกัน ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ได้สั่งสมมาอย่างดี มีอยู่ชาติหนึ่ง ซึ่งตรงกับยุคสมัย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสิทธัตถะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ท่านได้มาบังเกิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเจริญเติบโตขึ้น ก็ได้เล่าเรียนวิชาและ ศิลปศาสตร์ของพวกพราหมณ์ จนกระทั่งสำเร็จสมบูรณ์ ต่อมาเกิดความเบื่อหน่ายชีวิตในเพศฆราวาส เพราะมองเห็นว่า ไม่มีสาระแก่นสารอะไร กอบกับบุญกุศลเก่า ที่ท่านได้สั่งสมมาอย่างดีในอดีตชาติ ก็คอยตักเตือนให้ท่านแสวงหาทางแห่งความพ้นทุกข์ ในที่สุดท่านก็ตัดสินใจออกบวช ได้บวชเป็นฤาษี อาศัยอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่ง และมีฤาษีลูกศิษย์เป็นจำนวนมาก หมู่ฤาษีต่างก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม แสวงหาหนทางแห่งความพ้นทุกข์กันอยู่อย่างมีความสุข มีอยู่วันหนึ่ง มีฤาษีท่านหนึ่งได้ทราบข่าวการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าสิทธัตถะ จึงนำข่าวดีนั้น มาบอกกับหมู่ฤาษีทั้งหลาย เมื่อหมู่ฤาษีได้ฟังแล้วต่างก็เกิดปิติใจ จึงคิดกันว่าการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายนั้นเป็นการยาก และการหาโอกาสเข้าเฝ้าก็เป็นการยากเช่นกัน ดังนั้นพวกเรา จึงควรไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้ จะได้มัวรีรออยู่เลย เพราะเวลาในโลกมนุษย์เป็นของน้อยนิด หมู่ฤาษีทั้งหมดจึงได้รีบเดินทางพากันไปเข้าเฝ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทันที โดยจิตใจที่มุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อออกเดินทางแล้ว เหลือระยะทางอีกแค่1 โยชน์ครึ่ง ก็จะถึงเมืองที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ ฤาษีผู้เป็นอาจารย์ได้ล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน ไม่สามารถหายามารักษาได้ทัน จึงได้มรณภาพลงในระหว่างทาง แต่จิตใจของท่านมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ใจมุ่งมั่นที่จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ตลอดเวลา หลังจากที่มรณภาพไปแล้ว โดยจิตที่เลื่อมใสก็ไปบังเกิดยังเทวโลกทันที เพราะพลานิสงส์ที่ได้ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผลบุญนั้นทำให้เวียนตายเวียนเกิดอยู่แค่สองภพภูมิ คือ ระหว่างภพมนุษย์กับเทวดาเท่านั้น ภพชาติต่อมาด้วยอำนาจบุญกุศล ที่ระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ บุญนี้จึงส่งผลให้มาเกิดเป็นน้องชายคนเล็กของพระเจ้าธรรมาโศกราช มีพระนามว่าวีตโสกะ หลังจากที่พระสมณะโคดมพุทธเจ้า เสด็จปรินิพพานได้ราว200 กว่าปี เมื่อวีตโสกะราชกุมาร เจริญพระชนมพรรษา ก็ทรงเล่าเรียนวิชาและศิลปศาสตร์ เริ่มกับราชกุมารทั้งหลาย จนกระทั่งสำเร็จศิลปวิทยาทุกๆอย่าง วีตโสกะราชกุมาร เป็นผู้ฝักใฝ่ในการศึกษาเล่าเรียนเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ยังได้ศึกษาพระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎกจนเชี่ยวชาญแตกฉาน โดยศึกษาจากพระคริทัตตเถระ ผู้เป็นพระอาจารย์ มีอยู่วันหนึ่ง วีตโสกะราชกุมาร ทรงรับกระจกจากมือของช่างกัลบก ในเวลาปลงพระมัสสุ มองดูพระวรกายของพระองค์ แล้วเห็นอวัยวะต่างๆที่มีหนังเหี่ยวย่น และมีผมหงอกเป็นต้น ก็เกิดความสลดสังเวชใจเป็นอย่างยิ่ง จิตใจของพระองค์จึงสงบลงทันที พระองค์ทำจิตให้ยังลงในวิปัสสนา จนกระทั่งสำเร็จเป็นพระโสดาบัน บนพระแท่นที่ประทับนั่นเอง เมื่อพระวีตโสกราชกุมาร มีดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตในสังสารวัฏ ก็เกิดความเบื่อหน่ายชีวิตในเพศคฤหัสถ์ กอบกับบุญกุศลเก่า ที่พระองค์ได้สั่งสมมาหลายภพหลายชาติ ได้ตักเตือนให้พระองค์คิดที่จะออกผนวด ต่อมาพระวีตโสกราชกุมาร ก็ได้ออกผนวด ในสำนักของพระคริทัตตเถระ เมื่อบวชแล้วก็ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ต่อมาไม่นานนักก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในพระพุทธศาสนา หลังจากได้บรรลุธรรมแล้ว ก็ได้ระลึกนึกถึงสาเหตุ ที่ทำให้ท่านได้เข้ามาบวชในบวรพระพุทธศาสนา จึงกล่าวอุทานขึ้นมาว่า ช่างกัลบกเข้ามาหาเราโดยคิดว่า จากตัดผมของเรา เราจึงรับเอากระจกเงาจากช่างกัลบกนั้นมาส่องดูตัวเอง ร่างกายของเรานี้ได้ปรากฏเป็นของว่างเปล่า ความมืดของอวิชชาในกายอันเป็นต้นเหตุ แห่งความมืดมนได้หมดสิ้นไป กิเลสทั้งปวงเราได้ตัดขาดแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่ได้มีอีก กิจในพุทธศาสนาเราได้ทำสำเร็จแล้ว เราจะเห็นได้ว่าใครก็ตามที่ได้ระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐสูงสุด มีพระคุณและอานุภาพไม่มีประมาณ โดยจิตที่เปี่ยมด้วยความเลื่อมใส ผลบุญนั้นยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ ย่อมบังเกิดขึ้นกับบุคคลนั้น เพราะพระพุทธองค์เป็นทักขิไณยบุคคลผู้สูงสุด เป็นปูชนียบุคคล ที่ควรในการระลึกนึกถึงเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้น การสั่งสมบุญที่เกี่ยวเนื่องโดยพระพุทธองค์โดยจิตที่เลื่อมใสนั้น จะทำให้ชีวิตของบุคคลนั้นประสบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดังนั้นให้พวกเรานำมันระลึกนึกถึงพระพุทธองค์ โดยจิตใจที่เลื่อมใส มีความเคารพยิ่งในพระรัตนตรัย และผลบุญนั้นยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณก็จะบังเกิดขึ้นกับเรา จะทำให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในกันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้จะสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญ ม ช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์